โอเค เอาว่ายังไง
ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นในความสามารถ จะสืบหาชายหนุ่มที่มีปานแดงเป็นรูปราหูจับจันทร์อยู่ที่ทรวงอกให้ท่านในเร็วๆ วันนี้ค่ะ
เอาละ ถ้าอย่างนั้นจัดการให้เรียบร้อย นี่เงินรางวัลมัดจำไว้ก่อน 50,000 บาท ฉันไปแล้วนะ จัดงานให้เรียบร้อยนะ อีมาลีและอีกากี
การการการงานกำลังจะมีใจใจ
มันว่าอะไร
มันบอกว่าได้เลย เดี๋ยวมันจะหยุมไข่
โอ้ย นี่ไม่ธรรมดา ว่าทำไมบุญราณีถึงเนรเทศก็สมควรแล้ว เอาละ จัดการเรียบร้อย ฉันไปก่อนแล้วล่ะ
อ้อยหยิบเงินหมื่นยื่นให้ เหตุไม่ได้ของเรา เราหยิบเงินหมื่นยื่นให้ ไม่ได้ของสาวทั้งสองรับอาสา สืบราหู จากทำเนียบเหยียบย่างนางชมตรูตามราหูไปทั่วถิ่น ทุกดินแดน ชายหนุ่มนี้วิตถารประการใด เหตุไฉนข้าตามมา ที่เขาให้ตั้ง 500,000 น่าสงสัยใครอยากรู้แล้วดูให้แม่นแล้วเชิญแฟนๆ ติดตามฟัง